Ever since I laid eyes on you, you tore my little blue.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาร์แมนช็อกโก้นะฮะกับรายการ อู้หูกูรูนะครับผมรายการที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนยุคใหม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับผ่านกูรูในเรื่องต่างๆ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับกูรูทางด้านการเกษตร ที่เขาเนี่ยสามารถบริหารจัดสรรพื้นที่ 41 ตารางวาใจกลางเมืองหลวงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ แล้ววันนี้เราอยู่ที่พหลโยธิน 55 แล้ว เขาอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวตามผมมาเดี๋ยวผมพาไปดู เร็ว สวัสดีครับพี่ชาย
ครับ
พี่พอจะรู้จักกับพี่อั้นไหมครับ
รู้จักครับ
พี่อั้นที่ว่าทำการเกษตรในบ้านอะนะพี่
ครับ
พี่รู้จักด้วย
ครับ
โหคนดังเนี่ยนะงั้นผมรบกวนพี่พาผมไปหาเขาหน่อยได้ไหม
ครับ ครับ
โอเคเลยนะเดี๋ยวผมซ้อนไปเลยนะโอเคครับ
ครับผม
พี่เขารู้จักพี่เขารู้จัก
ตีไปเลยเหรอ
ไปเลยครับพี่ นี่ใช่ไหมพี่พหลโยธิน55แยก4ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โห ตรงนี้เองนะ พี่ครับ รู้จักพี่อั้นไหมครับพี่
ครับผมเนี่ยแหละครับ
พี่เนี่ยนะพี่อั้น
ครับ
โอ้โหสวัสดีครับพี่อั้น
สวัสดีครับ
หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอย่างนี้นะพี่ผมได้ยินมาว่ามีคนเขาลือกัน ว่าพี่เนี่ยจัดสรรพื้นที่กลางเมืองให้เป็นแปลงเกษตรแบบย่อมๆได้
ใช่ครับ
ที่นี่นะพี่
ใช่
ตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับ
พื้นที่แค่นี้นะพี่
ใช่
โอ้ ผมชักอยากรู้แล้วมันเป็นยังไง เอางี้ดีกว่าท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวอดใจรอกันสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันว่าพี่อั้นเนี่ยเขาสามารถจัดสรรพื้นที่ตรงนี้เป็นแปลงเกษตรได้ยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันนะพี่เดี๋ยวผมขอเข้าบ้านหน่อยนะพี่
นะครับ ครับเชิญครับ
สิงสาราสัตว์นะเข้ามาเจอแล้วเนี่ย
ครับ เดี๋ยวไปนั่งคุยกันข้างบนครับ
ได้เลย พี่เลี้ยงไก่ตรงนี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับ
โอ้ เฮ้ยอันนี้เหมือนเพิ่งออกจากไข่เลยตัวนี้
เนี่ยเพิ่งออก
คุณผู้ชมครับโอ้โห ดูฮะ นี่คือฟักออกมาจากไข่เห็นเลยนะฮะ
เนี่ยเขาจะมีสายสะดือเห็นไหมครับ
สายสะดือไก่ครับ อ่ะเอาละครับพี่อั้นตอนนี้เราก็มาอยู่บนชั้น2ของบ้านพี่อั้นแล้ว แหมดูบรรยากาศ ผมว่ามันไม่เหมือนในกรุงเทพเลยนะตอนเนี้ย
ครับ
ต้นไม้มันเยอะมากเลย ถ้าคุณผู้ชมเห็นพริกนะครับ ผมอยากให้ดูจริงๆเลยพริกมันอ้วนมันเป่งมากเลยฮะตรงเนี้ย เม็ดมันแดงโอ้โหอันนี้คือพี่ปลูกเองหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับปลูกเอง
ข้างบนนี้เป็นพืชผัก
เป็นเหมือน สวนปลูกต้นไม้เล็กๆอะครับก็อาจจะมีสวนครัวแซมบ้างอะไรบ้างเนี้ยแล้วก็ปลูกไว้ใช้ประโยชน์นิดๆหน่อย
อ๋อ ผมสงสัยมากเลยพี่ทำไมพี่ถึงเลือก มาทำการเกษตรใจกลางเมืองแบบนี้พี่
ๆคือจริงๆแล้วอ่ะ การทำเกษตรในเมืองเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนน่ะไม่ใช่ว่าจากผมคนเดียวหรอก
ครับ ครับผม
หลายๆคนก็คิดอยากจะทำเหมือนกันแต่ด้วยปัญหาหลายๆอย่างเนี่ย
อืม ใช่พี่
ฮะด้วยเรื่องอันดับแรกเลยคือที่นะครับเรื่องเนื้อที่เนี่ยมันจำกัดผมก็เลยหันมาทำให้เป็นจุดเริ่มต้นให้หลายๆท่านได้เห็นเลยว่า
อ่า ครับ
มันทำได้ การทำเกษตรในเมืองเนี่ยมันทำได้มันอยู่กับว่า
อืม
คุณจะสู้กับปัญหาได้แค่ไหนเท่านั้นเอง
พี่เอางี้พี่ทำมากี่ปีแล้วตรงนี้
ตรงนี้เข้าปีที่3นะครับแบบเต็มตัว
คือเริ่มทำมาตั้งแต่ปี
ใช่เริ่มทำบนอาคารมาเนี่ย
3 ปีแล้ว อ๋อนี่คือบ้านพี่เองเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ปีที่3 ใช่ครับเป็นบ้านเดิม
อ่ะแล้วก่อนหน้านี้พี่ทำอะไรมาฮะก่อนเราจะมาทำการเกษตรแบบนี้
แต่ก่อนรับราชการครับ
รับราชการเป็น
เป็นข้าราชการเนี่ยแหละก็คอยตามเสด็จ
อ๋อ อ๋อ
สร้างที่ประทับดูแลที่ประทับในการเสด็จพระราชดำเนินในแต่ละที่ในงานพระราชพิธีต่างๆ
อืม ครับครับ ผมเคยได้ยินมาว่าถ้าทำการเกษตรเนี่ย ถ้าไม่ปลูกพืชไปเลยก็เลี้ยงสัตว์ไปเลยแต่ว่าสำหรับพี่อั้นเนี่ยเลี้ยงสัตว์ด้วยปลูกพืชด้วย
ครับ
พี่มีวิธีการจัดสรรพื้นที่ที่มีอยู่แบบโดยจำกัดยังไงอะพี่ให้มันแบบอยู่ได้
คือเรา ข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างมันก็จะแตกต่างกันนะครับอย่างสัตว์
ครับ
โอเคอาจจะไม่ต้องการแสงแดดมากไม่ต้องการอะไรมาก
ครับ
แต่ต้องการพื้นที่ที่เขาสามารถขยับขยายตัวได้
อ่า
แต่พืชต้องการแสงแดด
ใช่
แต่พื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ที่ตายตัวเลยเราไปตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ที่มันโดนแดด
ไม่มีการขยับ
ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์เนี่ยเราอาจจะต้องมีพื้นที่ให้เขาแบบว่า
ใช่ครับเราก็ต้องตรงเนี้ยเราต้องมาจัดสรรพื้นที่ว่าตรงไหนอ่ะมันควรจะอยู่แบบไหน
ใช้พื้นที่นิดนึง อ๋อ การเริ่มต้นของพี่เนี่ยมันมีแบบอย่างมาก่อนไหมพี่อั้น
มีแบบอย่างครับ <coughs> ที่ผมเริ่มต้นเนี่ยก็คือจุดประกายเลยก็คือทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ครับ อ๋อของในหลวง
ตาม ใช่ตามพระราชดำรัสของในหลวงซึ่งผมค่อนข้างจะซึมซับเลยนะช่วงที่ผม
ของเราเอง อ๋อ
ได้มีโอกาส ตามถวายงาน
ไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมก็เห็นว่าท่านเนี่ย ท่านมองอะไรหลายๆอย่างไว้ให้คนไทยได้ คือท่านปูทางไว้ให้แล้วอะคือคุณจะเดินหรือไม่เดินเท่านั้นเองแต่ เชื่อว่าหลายๆคนบางทีพอพูดถึงอาชีพเกษตรปั๊บ ก็จะแบบ หันหน้าหนีกันแล้วเอ้ยตัวดำเล็บดำมือแตกเท้าแตกมันจะสู้งานออฟฟิศได้ยังไงผมอยากให้หลายๆคนมองใหม่
อ่า ทำ ตากแดด อ่า ครับ
ว่า ทุกวันนี้นวัตกรรมหลายๆอย่างอ่ะมันเข้ามาจนเรานี่แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ มันสบายแล้วแล้วการทำเกษตรมันก็จะง่ายขึ้น
อืม ครับ
ฮะมันไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ว่าสกปรกแล้วก็น่ารังเกียจอะไรแบบที่หลายๆคนคิด
ผมถามเรื่องอุปสรรคดีกว่าพี่ ผมว่ามันต้องมีอยู่แล้วล่ะ
ครับ
อยากรู้ว่ามัน มีเรื่องอะไรบ้างพี่ที่ทำให้เราแบบถึงกับท้อเลยมีไหม
ก็มีเรื่องการตายของสัตว์เนี่ยนะครับ
อ๋อ
แรกๆเนี่ยตอนที่ผมปรับ ชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้ขึ้นมาอยู่บนคอนกรีตทั้งหมดเนี่ยมันมีผ
ครับ ใช่ใช่
ลกระทบกระเทือนมากเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องอยู่ธรรมชาติอ่ะมันต้องอยู่ดินคุ้ยเขี่ยดิน
ใช่ อ่าอ่า ครับ ครับ
แต่ผมเอามันขึ้นมาอยู่บนคอนกรีตซึ่ง แสงก็ไม่ได้ธรรมชาตินะครับต้องเจอแสงไฟนีออน
อืมอืม
ต้องเจออากาศที่ไม่ใช่ลมพัดธรรมชาติเป็นอากาศที่ดูดจากข้างนอกเข้ามาทั้งนั้น
เป็นพัดลมอย่างเดียว
ใช่เป็นพัดลมดูดอากาศเข้ามาแล้วก็ดูดออกไป นะฮะ
อืม
แล้วก็วัสดุก็ไม่เจอดินเจอแต่แกลบเจอแต่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าครับ
การทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตมันจะต้องมีอะไรให้เราได้ศึกษาข้อมูลตลอดแปลกๆใหม่ๆ
ครับ อืมอืมครับ
ฮะ
อืม ซึ่งตอนนี้ก็โอเคแล้วในเรื่องของการอะไรเงี้ยเริ่มอยู่ตัวแล้ว
ก็โอเคแล้วในระดับหนึ่ง ครับ
แล้ว พื้นที่บ้านพี่มันประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
41ตารางวาครับ
41ตารางวา
ครับ
ผมอยากรู้แล้วว่าไอ้41ตารางวาที่บ้านพี่เนี่ย มันทำอะไรได้บ้าง
ครับ
นอกจากเห็นต้นไม้นี่อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะพี่ส่วนเล็กๆเลยว่างั้นเถอะ
ครับครับใช่ครับ
มันมีอะไรอีกเดี๋ยว
หลักๆแล้วก็จะมี
พี่พาผมไปดูเลยดีกว่า
สิ่งมีชีวิตอีก
มีสิ่งมีชีวิตด้วย
ใช่
พี่พาผมไปดูเลยดีกว่าผมอยากรู้แล้วมีอะไรบ้าง
ครับ เชิญครับเชิญ
ไปไปดูเลยนะพี่ไปครับผม
ครับ ครับ อีกหนึ่งสิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิต
อีกหนึ่งสิ่ง
โอ้ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าไก่นะครับ
เปิดเอาไว้ก็ได้ครับ
เปิดไว้นะพี่โอ้
ไก่ครับเป็นไก่พันธุ์ไข่ แต่ละสายพันธุ์
นี่ไก่จริงๆเลยนะเนี่ย
ซึ่ งในบ้านเรามีอยู่จำนวนไม่ค่อยมากเท่าไหร่
เหรอครับโอ้คุณผู้ชมครับนี่มันเหมือนฟาร์มไก่ขนาดย่อมๆเลยนะเนี่ย มันมีพันธุ์อะไรยังไงบ้างอะพี่ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
มีหลายสายพันธุ์ครับ
ครับ
คือส่วนใหญ่เราจะสังเกตว่า ไก่พันธุ์ไข่ที่เราเห็นในทีวีตัวจะเป็นสีน้ำตาลส้มๆ
อ่าใช่ครับแบบที่เราเห็นกันบ่อยๆใช่ไหมพี่แบบนั้น
ใช่ใช่อันนั้นเป็นลูกผสม
อ๋อ
เขาเรียกว่าไก่ลูกผสม
ไก่ลูกผสมครับ
แต่พวกนี้เป็นตระกูลไก่พันธุ์แท้
ครับ
ไก่ไข่เหมือนกันนะครับไก่พันธุ์แท้ซึ่ง
แต่เป็นพันธุ์แท้
ใช่
ซึ่งลักษณะมันจะไม่เหมือนกับที่เราเห็นทั่วไปนะพี่
แตกต่างกันโดย ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นสีขนแล้วก็
อืม
ขนาดน้ำหนักแล้วก็รูปร่าง
อันนี้คือเป็นเรียกว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยใช่ไหมพี่
เป็นพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดครับที่เห็นอยู่ในนี้ก็คือ
อืม
จะให้หลายๆคนเข้ามาชมแล้วถ้าเกิดสนใจก็สั่งจองลูกเอาไว้
อ๋ออุ้ยพี่เลี้ยงไก่เป็นฟาร์มไก่ในบ้านเลยนะพี่
ครับ ใช่
โอ้โห ไม่ธรรมดามันมีพันธุ์อะไรบ้างพี่เดี๋ยวพี่ช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหม
เริ่มจากอันนี้เลยครับ
อ่ะกรงนี้เลยพี่
อันนี้ก็คือ ชื่อก็คือ3สายพันธุ์กรมปศุสัตว์ เกิดจากไก่จำนวน3สายพันธุ์นะครับ
อันนี้คือชื่อพันธุ์ ครับ
ครับ เอามาครอสสายเลือดจนได้สายพันธุ์นี้ขึ้นมา
อ๋อ
ตัวจะสีดำล้วนขนเป็นเงาสีเขียว
อ๋ออ๋ออันนี้คือเอาสามจากสามสายพันธุ์เนี่ย
ซึ่ง ใช่
มาให้มันเป็นพันธุ์นี้
3 สายพันธุ์แท้ๆเลยครับบรีดสายเลือดขึ้นมาแล้วผสมพันธุ์จนพันธุ์เขานิ่ง
อ๋อ
จนสามารถ ลูกที่เกิดมาก็คือจะเป็นสีนี้ละ
แล้วจะเป็นแบบนี้แหละพี่เป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยพี่
ถ้าเป็นตัวลายเป็นลายอย่างนี้นะครับเขาก็เรียกพันธุ์ไทยบา
ครับ ไทยบาร์
ซึ่งกรมปศุสัตว์ก็ปรับปรุงสายพันธุ์ขึ้นมาอีกแต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยจะชื่อพันธุ์โดลาแวร์
อ๋อ อืมแต่ลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่
ฮะเป็นแบบนี้เป็นตัวขาวแล้วคอมีลาย
จะมีสีดำๆแซมๆหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมพี่โอ้หางสวย
ครับหางมีลายครับเป็นจุดๆครับอันนี้เป็นตัวผู้ อย่างนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์สำรอง
โอ้อันนี้ตัวใหญ่มากเลยพี่ อันนี้พันธุ์อะไรครับ
เล็กฮอนขาวครับ
อ๋อ
หูเขาจะขาวเห็นไหมฮะตุ้มที่หูเขาจะสีขาว
อ่าครับครับครับ แล้วทำไมตัวนั้นหัวเขาตกตกพี่
หงอนเขาจะพับอย่างนั้นนะครับอันนั้นเป็นสายเลือดจากต่างประเทศนะที่ผมสั่งไข่มาปรับปรุงสายพันธุ์
อ๋อ ครับ
กับสายเลือดในบ้านเราหงอนก็จะใหญ่จนล้มเลยครับ
เออเออเออแสดงว่าหนักเหมือน
สายพันธุ์นี้จะให้ไข่ฟองสีขาว เปลือกไข่ฟองสีขาวเหมือนไข่เป็ดอะแต่ขาวกว่านั้นไข่เป็ดจะออกขาวๆเขียว
อ๋อ ครับครับ ครับ อ้าวผมเข้าใจว่าไข่ไก่มันมีสีเดียวมาตลอดเลย
ๆไม่ครับมีหลายสี
อ๋อเหรอครับมีสีขาวด้วย
ใช่บางสายพันธุ์ออกสีเขียวๆก็มีสีฟ้าๆก็มี ฮะ
อ๋อ
ฝั่งนี้ก็เป็นบาร์ครับเขาเรียกว่าบาร์พีมัดล็อก
นี่นะครับมีป้ายเขียน
หรือเรียกสั้นๆว่าบาร์ลาย
บาลาย
ฮะตัวเขาจะเป็นลายอย่างเงี้ยครับ
อ๋อบาพีมักร็อก
ใช่นี่เป็นชุดพ่อแม่พันธุ์
เออตัวนี้แปลกไม่เคยเห็นเลยพี่
ครับ ไม่ค่อยมีหรอกครับมีก็น้อย
อืม
อันนี้เป็นเล็กฮอน
เล็กฮอนเล็กฮอนขาว
ครับ ใช่ไข่ก็จะฟองสีขาวเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู
อ๋อ ชมดูบาฮอนขาวเนี่ย ผมจะกล้าเข้าไปไหมเนี่ย เอ๊ะ
นี่ครับ
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ อันนี้คือไข่ของพันธุ์เล็กฮอนนี่นะครับคุณผู้ชม
ของ ครับ
จะมีลักษณะเป็นสีขาวเลยนะฮะขาวเหมือน ไข่เป็ดเลยนะพี่เนาะ
ครับ
ฟองมันเท่านี้อ่ะพี่
บางฟองก็จะใหญ่กว่านี้บางฟองก็จะเล็กกว่านี้
อ๋ออ๋ออ๋อไม่มี
ฮะ
fix ไว้ตายตัวนะฮะ
ครับใช่
เดี๋ยวเราไปดูไข่ไก่กันนะฮะที่ว่า
มาครับ
เขาฟักออกมาแล้วอยู่ไหนกันนะ
นี่คือตู้ฟักไข่ครับ
อันนี้คือตู้ฟักไข่
ใช่
อ่า
อุณหภูมิ 37.5 องศาโดยประมาณ
อ๋อ อุณหภูมิในตู้
ใช่ครับ
คือมันจะร้อนนิดนึงเพื่อว่าให้รักษาอุณหภูมิของไข่ใช่ไหมพี่
ใช่
ดูครับ มีทั้งไข่ขาวไข่
นี่ครับ
สีเนื้อที่เราเห็นกันทั่วไปนี่ครับ
ลูกไก่กำลังเกิด
อันนี้คือลูกไก่
ครับ
อันนี้เพิ่งออกจากเพิ่งออกจากไข่เลยใช่ไหมพี่
กำลังออกก็มีครับ
เฮ้ยอันนี้เหมือนเพิ่งออกจากไข่เลยตัวนี้
เนี่ยเพิ่งออก
คุณผู้ชมครับโอ้โห ดูฮะ นี่คือฟักออกมาจากไข่เห็นเห็นเลยนะฮะ
เนี่ยเขาจะมีสายสะดือเห็นไหมครับ
สายสะดือไก่ครับ นี่ แล้วเราต้องตัดมันไหมพี่หรือว่ายังไง
แล้ว ไม่ต้องครับปล่อยเลยธรรมชาติเดี๋ยวมันจะแห้งไปเอง
เดี๋ยวเขาจะตะเกียกตะกายเขาออกมาเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ คือเราต้องให้เขาอยู่ในนี้ก่อนเหรอพี่หรือว่ายังไง
ใช่ครับ1 วันเดี๋ยววันนี้เขาก็ออกแทบหมดแล้ว
ที่เราเห็นเนี่ย
ใช่
วันนี้จะออกหมดเลย
ออกหมดเลยครับ
จะยั้วเยี้ยเลยตรงนี้
ใช่ครับ
อ๋อคือเขาอยู่ในอุณหภูมิแบบนี้ได้ใช่ไหมพี่
เนี่ยอย่างเงี้ยคือเปลือกเริ่มเดินแล้ว
คือเขากระเทาะออกเขาออกมาเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราก็ช่วยแกะได้
อ๋อโอ้โหคุณผู้ชม ดูดิครับ
ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
เราสังเกตได้จากอะไรฮะ
เราสังเกตได้จาก จมูกเขาเนี่ยเห็นไหมครับ
ลักษณะ ฮะ
จมูกเขามีรอยแดง
อ๋อ
หมายถึงว่าเวลาเขาอยู่ในเปลือกไข่เนี่ย
ครับ
ตัวนี้อาจจะได้รับความชื้นค่อนข้างจะน้อยนะครับ
อ๋อ
เยื่อที่หุ้มตัวเขาเนี่ยเยื่อตัวนี้
ครับ
มันจะแห้งติดตัวเขา พอมันแห้งติดตัวเขาเนี่ย
อ๋อ
เขาจะขยับตัวรอบเปลือกไม่ได้
มันเหมือนมันจะฝืดๆกังๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เราจังหวะที่เราเปิดมาเจอเราก็ช่วยแกะได้เลยมันหมายถึงว่า
อ๋อ
เขาพร้อมจะออกแล้วเนี่ยแล้วเราสังเกตจากตรงที่เขาจะใช้ตรงนี้ดันเปลือกไข่
ครับ ใช้ปากของเขาใช่ไหมเจาะออกมา
ใช่ซึ่งตัวอื่นที่ออกมาปกติจะไม่เป็น เห็นไหมครับ
อ๋อจมูกจะไม่แดง
จะไม่แดง
ครับอย่างนี้เราเนี่ยเอาไข่มาไว้ในตู้อบเขาเรียกตู้อบใช่ไหมพี่
ตู้ฟักไข่ครับ
ตู้ฟักไข่เราเอาไข่มาไว้กี่วันพี่เขาถึงจะฟักกันออกมาแบบนี้
3 สัปดาห์ครับก็จะได้ลูกไก่ออกมาให้เห็นกัน
อ๋อคือเราสมมุติออกมาแล้วเนี่ยเราต้องเอาไว้ในเนี้ย3 สัปดาห์
ใช่ใช่ครับ
แล้วคือพวกแผงบนๆนี้ก็คือ
คราวนี้อันนี้เขาเรียกว่าถาดฟัก
ถาดฟัก
ใช่
ครับ
ตัวฟักไข่เนี่ยมันจะเป็นตู้ที่กลับไข่อัตโนมัติซึ่งจะเฉียง45องศานะครับ
อ๋อ ครับครับ
ทุกๆ3ชั่วโมงก็จะมีการกลับไข่อัตโนมัติ คือเอียงฝั่งนี้ทีเอียงฝั่งนู้นทีหนึ่ง
อ๋อ เพื่อว่าให้มัน
ทั้งวันให้มีการขยับเยื่อนของตัวอ่อนในไข่
อ๋อครับ
จะอยู่บนนี้18วันพอวันที่19ปั๊บแล้วก็หยิบลงถาดเกิดถาดข้างล่างนี่เรียกว่าถาดเกิด
อ๋ออันนี้คือถาดเกิดไว้สำหรับให้ไอ้พวกตัวเล็กนี่มันฟักออกมา
ใช่ ใช่ครับใช่
แพะต้องเรียกว่าแพะแม่ลูกอ่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่เพราะว่าลูกเพิ่งออกเลยใช่ไหม
เพิ่งออกได้2วัน
สังเกตดูครับตอนนี้นมแบบเปล่งมาก
ครับ
เดี๋ยวพี่อั้นเนี่ยเขาจะไปรีดนมให้ผมได้ชิม อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมพี่ เอาละครับคุณผู้ชมนี่เราก็มาดูน้องไก่กันเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่อั้นเนี่ยเขาจะพาเราไปชั้น3พี่ยังไม่บอกเลยว่ามีตัวอะไรรอเราอยู่เดี๋ยวให้พี่เขาพาไปดูเชิญเลยครับพี่อั้น
ครับตามมาเลยครับ
เจ๋งมากเจ๋งมาก
เชิญครับ
นี่ใช่ไหมพี่
ครับ
ก็มีไก่
นี่ครับ
เฮ้ย นี่พี่เลี้ยงแพะบนดาดฟ้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห เออแน่ๆเรียกด้วยเรียกด้วย โอ้
ตัวนี้เพิ่งคลอดลูก
เฮ้ย เฮ้ยมีลูกด้วยอ่ะ
ครับเพิ่งคลอดวันนี้เป็นวันที่2
อ๋อเพิ่งนี่ออกมา2 วันตัวขนาดนี้แล้วเหรอพี่
ครับ
โหตัวเท่าลูกแมวเลยเนาะ โอ้มีแพะนะมีอะไรอีกพี่มีไก่
ก็มีไก่มีเป็ด
มีเป็ด
มีนกเป็ดน้ำพวกนี้ครับ
อือหือ เฮ้ยโหพี่เลี้ยงแพะบนตึกเลยอะ
ครับ
เจ๋งว่ะพี่เจ๋ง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 แล้วเขาอยู่สภาพอากาศแบบนี้ได้ใช่ไหมพี่
อยู่ได้ครับอยู่ได้อยู่ได้ดีเลยด้วย
อ๋อเหรอเขาชอบแบบนี้เหรอ
ครับใช่เขาชอบอากาศถ่ายเท
อ๋อ อ๋อโล่งๆอ่าใช่พี่ผมกำลังงงอยู่เนี่ย
สังเกตไหมครับว่าก็จะไม่มีกลิ่นสาบเลย ฮะบางคนบอกว่าเลี้ยงแพะแล้วจะต้องเหม็นสาบจะต้องอะไร
เออเคยได้ยินมาเคยได้ยินมา
อันนั้นมันเกิดการหมักหมมกันเยอะมากเลยครับ <coughs> ของขี้แพะของอะไรใช่ใช่
คือมันอยู่ที่วิธีการเลี้ยงด้วยใช่ไหมพี่ว่าแบบมันจะมีกลิ่นไหม
ใช่ครับ ฉี่แพะเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยผมผสม EM ผสมอะไร
อ๋อเอ้ยแต่ไม่มันไม่มีกลิ่นจริงๆนะครับคุณผู้ชมตอนนี้
ให้แพะกิน
ไม่มีกลิ่นเหม็นสาบอะไรเลยอ่ะเออ เดี๋ยวเราลองไปดูเรื่อยๆไป เออทำไมบางตัวมันไม่มีเขาอ่ะพี่อย่างตัวนู้นอ่ะ
เป็นสายพันธุ์ของเขาครับ
เอาเหรอ
สายพันธุ์ของเขาจะมีทั้งมีเขา แล้วก็ไม่มีเขา
เอาผมเข้าใจผิดมาตลอดแล้วนึกว่าแพะมันต้องมีเขาทุกตัว
อ๋อไม่ครับเป็นสายพันธุ์
อ๋อไม่เกี่ยวกับตัวผู้ตัวเมียอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมพี่
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวตัวผู้ยิ่งจะมีเขา
อ๋อ
เพราะตัวผู้ถ้าไม่มีเขาเขาจะไม่นิยมเอามาทำพ่อพันธุ์ เขาจะเรียกว่าเป็นแพะกระเทย
อืม อ๋อเขากินอะไรอ่ะพี่แพะอย่างงี้
อาหารแพะเนี่ยมันมีหลายอย่าง
ครับ
นะฮะแพะเป็นสัตว์ที่แทะเล็มกินใบไม้ได้แทบทุกชนิด
ส่วนใหญ่จะกินเป็นพืชเป็นผักอย่างนี้ไหมพี่อ๋อ
ใช่ครับกินใบไม้ส่วนใหญ่แพะเป็นสัตว์กินใบไม้ได้
โอ้ยนี่เขาทำอะไรกันแล้วพี่
เขา อาจจะเล่นกันครับ
เขาเล่นกันหรือว่ายังไงอ๋ออันนี้เล่นใช่ไหมพี่อ๋อ
ครับเขาเล่นแต่ก็มีแบบรุ่นใหญ่ที่จะมา
เหรอ
คอย รังแกตัวเล็กอย่างเงี้ยครับ
อืมอยู่มาก่อนว่างี้เถอะ
ครับอยู่มาก่อน
อืม อันนี้ผมเห็นเขาร้องกันตลอดเลยเขาร้องกันทำไม
มันจะกินครับมันหิวแล้วมันยิ่งเห็นคนอย่างเงี้ย
หิว
เพราะว่าแพะพวกนี้มันเหมือนมันขาดความอบอุ่น
อ๋อเออ
มันชอบเห็นอยู่กับคนตลอด
แพะเนี่ยนะพี่
ใช่เพราะว่า
เหมือนหมาเลยเนาะ
พวกนี้ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ลูกแพะไงครับ
อ๋อคือเหมือนเขาอยู่กับเรามาตลอด
มันก็จะคิดว่าคนเนี่ยใช่เป็นส่วนหนึ่งมันคิดื
อ ม
ว่าเราเป็นแพะด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อมันอาจจะเห็นเขาผมอย่างนี้ใช่ไหมพี่อ๋อเออเว้ยเขาหิว
ใช่ครับใช่
อย่างนี้เรา
ครับเขาหิว
ลองไปให้อาหารเขาได้ไหม
ได้ครับได้เดี๋ยวผมจะให้อาหารอย่างอาหารเนี่ยก็เป็นเปลือกข้าวโพด
ครับ อ๋อนี่เป็นเปลือกข้าวโพดนะครับ
ครับ เปลือกข้าวโพดที่เขาขายอะครับเวลาเขาลอกเปลือกออก
พี่ อ๋อ อ๋อเป็นเปลือกแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม นะครับ แพะจะกินเป็นเปลือกข้าวโพดแบบนี้
เปลือกข้าวโพด ครับเวลาลอกออก
ครับ
เข้าไปข้างใน
เข้าเลยเหรอพี่
เข้าไปเลยครับ
ผมไปได้ไหม
ได้ครับไม่ต้องกลัว
ผมไปแล้วนะเขาไม่ทำอะไรผมแล้วพี่
ครับ ไม่ทำครับไม่ทำ
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ในดงแพะฮะ โอ
เนี่ย้จะหิว
วันนี้ผมมาดงแพะครับ เฮ้ยโอ้โหนี่ฮะนี่ฮะ นี่ให้เขากินได้เลยป่ะพี่
กินได้เลยครับ
กินได้เลยนะ
กินได้เลย
ตัวนี้เขาสวยมากเลยนะพี่
ครับตัวผู้ครับตัวผู้จะมีลักษณะเขายาวมีเคราเยอะ
อ๋อ เขาโค้งสวยมากเลยอ่ะ เออ เขาดูไม่ค่อยกลัวคนนะพี่
ไม่กลัวครับ หรือว่าเขาคิดว่าคุณเป็นพวกเดียวกันก็ไม่รู้
อ๋อหรือเขาคิดผมเป็นแพะก็ไม่รู้นะ
ฮะเพราะเห็นมีเคราเหมือนกัน
เอ้ย แต่ผิวผมไม่น่าจะใกล้เคียงกับพวกเขาเท่าไหร่นะตอนนี้ เออพี่อั้นครับแล้วเมื่อกี้ผมเห็น มีอยู่ตัวหนึ่งเพิ่งจะคลอดลูกใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วผมได้ยินมาว่า นมมันมีนมแพะด้วยใช่ไหม
มีครับมี
เห็นเขาบอกว่ามันเหม็นสาบด้วยนมแพะหรือว่า
ผมว่ามันอยู่กับความเคยชินมากกว่าเดี๋ยวผมจะรีดให้ชิมดีกว่าว่ามันจะมีกลิ่นอย่างที่หลายๆคนว่ากันจริงไหม
พี่ เดี๋ยวก่อนพี่จะรีดนมแพะ
ใช่ครับ
สดๆเลย
สดๆจากเต้ากินได้เลยครับกินได้เลยใช่ครับกินได้เลย
แล้วผมกิน ตรงนั้นเลยกินได้เลยนะพี่ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ
ไม่ต้องครับใส่ปากอย่างเดียว
ใส่ปากเดี๋ยวคุณผู้ชมครับ ผมจะไปกินนมจากเต้าแพะ เดี๋ยวตามไปเลยไปว่ามันจะเป็นยังไง เอาละครับนี่เราอยู่กับ แพะต้องเรียกว่าแพะแม่ลูกอ่อน
ใช่ครับ
ได้ไหมพี่เพราะว่าลูกเพิ่งออกเลยใช่ไหม
เพิ่งออกได้2 วัน
นี่สังเกตดูครับตอนนี้นมแบบเปล่งมาก
ครับ
เดี๋ยวพี่อั้นเนี่ยเขาจะไปรีดนมให้ผมได้ชิม อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง อร่อยไหมพี่
อร่อยครับ
อร่อยนะ
แต่ว่าเราไม่เคยชินกับเขาเท่านั้นเอง
ไม่สาบนะ อย่างนี้เขาจะห่วงลูกไหมเนี่ยพี่
เขาก็มีอาการบ้างครับ
อ๋อเพราะว่าเขาเพิ่งคลอดเลยอ่ะ
ใช่ครับเขาเพิ่งคลอด
เหมือนหมาแมวเงี้ยพี่เนาะ
ครับ
ผมลองงี้แล้วกัน
ครับ อันดับแรกก็
อ๋อ ล่าม
ต้องล่ามก่อน
อ๋อ
มา เขาจะห่วงลูก
อ๋อคุณผู้ชมครับดูเนี่ยฮะ ความเป็นแม่นะฮะดู
มา
ดูเขาจะระแวงคนนะ
กลืนน้ำลายใหญ่ มาลูก ไม่ได้ทำอะไรรีดนม
อันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่เขาจะไม่เครียดใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรครับ เขาก็เครียดครับ ผมก็เครียด
ก็เริ่มจะเครียดไปด้วยแล้วเนี่ย
ไปยืนตรงนู้น
ครับตอนนี้พี่อั้นกำลังจะรีดนม
ให้เขาเห็น
แม่แพะให้เราดูนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะ
หามุมก่อนนะฮะ
ขับจะให้เขาหันไปทางนู้น
โชว์หน่อยโชว์ นี่นะครับ
แพะที่นี่
นมแพะ
ผ่านการตรวจโรคมาหมดแล้ว
จากเต้านมแพะสดๆเดี๋ยวผมจะกินเลยนี่ตอนนี้ เฮ้ย
เหม็นสาบไหมครับ
เฮ้ยโอเคว่ะโอเคว่ะ เออ มันไม่สาบนะพี่
ใช่
มันเหมือนนมที่เราซื้อกินกันตามในกล่องอะไรอย่างนั้นเลยนะ
ผมเลยบอกไงว่ามัน ฮะ
จริงๆจริงๆมันไม่สาบเลยอะ
แล้วมันรสชาติมันจะเนียนกว่าด้วย
ใช่ มันจะมีความมันแต่มันไม่มาก หลังจากเราดื่มนมแพะจากเต้าไปแล้วนะพี่ อร่อยมากนะ ทำขายไหมพี่
มีโครงการในอนาคตครับจะทำขาย
เนาะ แต่ว่าอาจจะต้องเลี้ยงเยอะกว่านี้หน่อยหรือเปล่าเพื่อว่าเราจะได้
ใช่ คงไม่เยอะไปกว่านี้แล้วครับเพราะว่าเรา ขายเท่าที่เรามี
อ๋อ
ฮะตามหลักทฤษฎีที่ของในหลวงท่านว่าไว้เลย
อืมครับ
อยู่อย่างพอเพียงเลยคือมีเท่าไหร่แล้วขายเท่านั้น
ครับ ผมถามเลยดีกว่าพี่อั้นความสุข ที่พี่ได้จากการทำเกษตรเนี่ย คืออะไรพี่
ความสุขที่ได้จากทำการเกษตรก็คือหนึ่งเรามีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เราชอบนะครับ
ครับ ครับผม
ค่อนข้างจะเร็วกว่าคนอื่นผมมองว่า ตรงนี้มันคือจุดที่ผมชอบจุดที่ เรามีใจรักแล้วผมได้เปรียบตรงที่ว่า
ครับ
ผมได้ทำในสิ่งที่ผมชอบเนี่ยเร็วกว่าคนอื่นเท่านั้น ผมแนะนำเลยครับว่าคนที่จะทำการเกษตรเนี่ยคือหนึ่งใจต้องรักก่อน
ครับ
แล้วอย่าไปกลัวกับมัน
อืม
ทุกอย่างมีปัญหาหมด
ครับ
การทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีปัญหาคือคุณน่ะเป็นคนไม่ทำอะไร
อืม
คุณต้องพิจารณาตัวเองแล้วคุณไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยซึ่งเป็นไปไม่ได้ นั่นคือคุณไม่เคยทำอะไรเลย ยิ่งคนทำเยอะคุณยิ่งเจอปัญหาเยอะแต่คุณก็จะแก้ปัญหากับมันได้
ครับ เรียกว่าถ้าเราเคยลำบากเคยล้มมาก่อนเนี่ย
ใช่ครับ ใช่เราจะมอง
เราจะรู้เลยว่าการประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีคุณค่าขนาดไหนใช่ไหมพี่
เห็น ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อืมซึ่งทุกวันนี้พี่ก็โอเคมีความสุขดี
ผมก็มีความสุขดีครับ
กับการใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้
ใช่ก็อยู่ตัวแล้วตอนนี้ก็
เรื่องรายได้เรื่องอะไรก็
รายได้ก็โอเคแล้วครับเพราะว่ามันก็เหมือนเราทำงานอ่ะบางคนจะมองว่าเฮ้ยมันไอ้นี่มันอยู่บ้าน
ครับ เอออยู่บ้านเฉยๆ
เฉยๆไม่ทำการทำงานทำไมมันอยู่ได้
วันๆก็ ให้อาหารไก่ไปอะไรไป
ใช่แล้วมันเอาเงินจากไหนมาใช้ซึ่งผมก็
น่ะ
จะต้องถามย้อนกลับคนที่คิดแบบนั้นว่าคุณออกไปทำงานเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันก็เหมือนผมเนี่ยแหละผมก็คือตื่นมาผมก็ทำงานแล้ว
แต่ว่าทำอยู่ในบ้านตัวเอง
ใช่ทำอยู่ที่บ้านฝากข้อคิดถึงหลายๆคนนะครับ
ใช่ ครับผม
ว่าการทำเกษตรเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเลยนะ
ครับ
ต้องให้ความสำคัญกับการทำเกษตรค่อนข้างมากบางทีเราเห็นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยผ่านมาในชีวิตเนี่ยนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้เก็บมาคิดอะไรมากมายแต่ว่า ประเด็นที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ตลอดเนี่ย
ครับ
การทำอาหาร การทำอะไรที่มันเลี้ยงชีวิตเราพูดง่าย
มันขึ้นผมว่ามันขึ้นอยู่กับการเกษตรหมดเลยนะพี่อะไรแบบเนี้ย
มันขึ้นอยู่กับการเกษตรหมด
ใช่
ครับผมเนี่ยอยากจะเป็นผู้ริเริ่ม
ครับ
ให้เป็น แรงบันดาลใจสำหรับคนที่อยากจะทำจริงๆนะ
ครับ
ว่าทำไปเถอะมันทำได้ผมเนี่ยทำให้คุณเห็นแล้ว
อยากทำทำ
อยากทำปัญหามันมีอยู่แล้วครับทุกอย่างแต่ว่าคุณต้องดูเพราะว่าอย่างผมทำผมก็เจอปัญหาแล้วผมทำให้หลายๆคนเห็นแล้วว่ามัน
ไม่ต้องกลัวมีแน่นอน แน่นอน
เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้โดยที่ คือมันเป็นความจริงขึ้นมาได้ครับ
ครับจากภาพในหัวที่เรามองไว้ว่าเออตรงนี้เราจะทำจะเลี้ยงไก่นะ
ใช่ มันอยู่กับว่าเราจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเองบางคนแค่คิดเขาก็จะพูดเฮ้ยจะมาเลี้ยงได้ไงในเมือง
อา ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่โอ้ยมันจะที่ไม่มีสัตว์มันต้องวิ่งเล่นต้อง
อืม
ผมมองว่ามันไม่เกี่ยวหรอก
คือทำไม่ได้อยู่แล้วแหละถ้าคุณไม่ได้ลงมืออะ
คุณจะทำหรือใช่ จริงๆแล้วถ้าผม จะให้พื้นที่เยอะกว่านี้ผมต่อพื้นที่ครอบตัวบ้านไปเลยก็ได้ทำเป็นลานแต่ว่า
ครับ อา
มันก็เยอะเกินเหตุไปอย่างนั้น
อือฮึ
การดูแลมันก็จะเยอะขึ้น
ครับ
งบประมาณมันก็จะเยอะขึ้นสูงขึ้นผมก็เอา
อืมๆๆครับ
ทำเท่าที่
เท่าที่ได้
เราไหวเท่าที่กำลังเราไหวดีกว่า
อา อืมๆก่อนที่เราจะปิดรายการวันนี้นะครับอยากให้พี่อั้นช่วยฝากช่องทางที่ว่าจะติดต่อพี่อั้น มีทางไหนบ้างครับ
ก็คือใน Facebook ครับ
เฟซบุ๊กชื่อว่า
ผมใช้ชื่อว่าเด็กพับพาเด็กแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็พับพา
เด็ก พลับพลา
เป็นภาษาไทย
ภาษาไทยเลย
จะเป็นรูปผมเนี่ยเขียนภาพในหลวงอยู่
อ๋อ search ไปในช่องเฟซบุ๊กได้เลยโอเค
นะฮะ ครับ search ได้เลยแล้วก็เบอร์ติดต่อผมครับ 0816435140
ครับผม ครับผม ถ้าใครอยากจะติดต่อเรื่อง
เรื่อง
ซื้อขายอะไรก็
จะ แนะนำสอบถามข้อมูลวิธีขั้นตอนการเลี้ยงสัตว์ได้หมดครับให้คำปรึกษาได้
ได้ด้วย มาปรึกษาได้ อ๋อเอาละครับเดี๋ยวกลับมาพบกับผมอาร์แมนช็อกโก้ได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์ 10 โมงตรงกับรายการอู้หูกูรูทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ